ดูดวงชาวราศีตุล ดวงเทวดาให้รีบรวยนะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาผลวันที่ 21 เมษายนนะผมทำไมบอกดวงเทวดาให้รีบรวย ดวงท่านตกตำแหน่งที่ดีนะ ชาวราศีตุล นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาแต่ละราศีไม่เหมือนกันนะครับใครๆก็อยากเกิดราศีตุลเกี่ยวพันเกี่ยวกับตกตำแหน่งเทวดาครับลองเปิดตำราดูจะได้รู้เพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบ พระปางปราบมารหรือปางสะดุ้งมารพบติดตัวไว้นะจ๊ะไม่ได้ซื้อไปแล้วก็วางเอาไว้ ไม่ได้นะผมพบติดตัวไว้นะผมเพื่ออะไร เราป้องกันดวงชะตาของเราเราป้องกันสิ่งดีๆเราอย่างเช่น ถ้ามีคนเข้ามาเราผมกลั่นแกล้งเรื่องไสยศาสตร์หมอซันก็จะแนะนำให้ท่านพบปางอะไรครับผมปางนาคปก มีพญานาคคุ้มครอง ครับผมถ้าปางประทานพรอยากจะได้พรพรอันประเสริฐท่านก็ขอพรท่านก็ต้องพบปางประทานพร ครับผมเพราะฉะนั้นแต่ละปางไม่เหมือนกันครับผมพระปางประจำวันสำคัญมากๆนะพบติดตัวเนี่ยบางคนก็บอกว่าผมวันจันทร์ผมอังคารผมวันพุธแล้วแต่คนครับ แต่ถ้าเหมือนหมอซันบอกปางสะดุ้งมารนะครับพบติดตัวเป็นความเชื่อของหมอดูครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหรียญแก้กรรมก็เรียกเป็นเหรียญแก้กรรมแต่ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้หรอก ครับผมกรรมมันยังไงทำไปแล้วอะทำชั่วไปแล้วอย่างก็โดนแน่ครับผมแต่เราหนีได้ไงเราทำบุญเยอะๆได้ครับผมก็คือว่าท่านพบติดตัวสิ่งชั่วร้ายมันจะเข้ามาไม่ได้ พอเข้ามาไม่ได้เราก็รีบทำบุญให้เขาให้เขาไปครับผมถ้าวันไหนเราดวงตกเมื่อไหร่ครับผมเราซวยนะเราโดนแน่ครับผมแต่ว่าอย่างนั้นเรารีบทำบุญเยอะๆให้เขาแผ่บุญให้เขามากๆเดี๋ยวเขาก็ไปเขาไม่อยากอยู่กับเราหรอกพวกเนี้ยผมแต่เราพบป้องกันไว้ก่อน250 บาทส่งฟรีครับเหรียญเก่านะหมอซันสะสมมาเยอะมาก ครับผมครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาถือดาบตั้งขึ้นนี่คือดวงชะตาของคุณดวงแรงครับถือดาบตั้งขึ้นท่านว่าแรงไหมนะลองคิดจินตนาการภาพเราดูนะตามไพ่ ครับถือดาบตั้งขึ้นแปลว่าโอ้โหเด็ดขาดนะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเด็ดขาดเอาจริงเอาจังพลาดพลั้งโดนตัวเองได้ไหมได้ ครับจะรวยจะจนเนี่ยมันเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านเลยนะแต่ว่าดวงเนี้ยผลวันที่21อ่ะโคตรแรง ครับจะแรงแล้วแรงยังไงต้องพลังบวกก็ต้องไปทางด้านรวย ไม่ใช่แรงแล้วจนนะ ได้เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะแต่เราไม่เอาพลังลบช่องของเราไม่ทำนายพลังลบเด็ดขาดครับไปพลังบวกเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณรวยฟังคลิปหมอซันต้องรวยต้องแรงด้วย ครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพบเหรียญติดตัวไว้หรือว่านะผมยังไม่สะใจไปถวายพระปางสะดุ้งมารเลยเอาจริงเอาจังเลยถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง1 5 นิ้วครับผมเอาแพงเลยครับทองเหลืองแพงนิดหนึ่งนะ ครับผมแล้วก็พระไตรจีวรสังฆทานไปถวายบอกพระถวายแก่พระบอก ข้าพเจ้าขอนะอดโทษนะผมถวายพระปางปราบมารตามที่หลวงปู่ฤาษีดำท่านกล่าวไว้ นะหน้าตักนะครับ3 ศอก นะผม3 ศอกหรือ5 ศอกเนี่ย นะผมแก้กรรมทั้งหมดนะผมแก้กรรมทั้งหมดเพราะฉะนั้นแต่เราทำสไตล์หมอดูก็เราก็บอกเอา5 นิ้วพอเพราะถ้า3 ศอกนี่โอ้แพงมากนะเป็นหมื่นเป็นแสน ทำองค์ใหญ่ไปถวายดีมากนะบอกไว้ก่อนครับผมเพราะฉะนั้นนะผมเราถวายองค์เล็กก่อนเดี๋ยวค่อยไปองค์ใหญ่ทีหลังครับผมแก้สิ่งเหล่านี้ก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พอเจอเรื่องราวต่างๆตรงนี้เขาก็ไปเกิดเขาไม่ไปยุ่งกับเราเรา พอดวงเปิดเป็นยังไงครับผมดวงเปิดเราก็อำนาจบุญบารมีวาสนาเราก็จะมาเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นหมอซันทำนายว่าดวงเปิดท่านต้องเปิดให้เป็นนะบางคนพูด มาบอกให้ไปทำก็เฉย <laughs> ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อไม่เชื่อ แต่ผมแต่สิ่งต่างๆมันแล้วแต่คนครับไม่มีใครห้ามใครแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราทำมาตั้งแต่เด็ก ครับผมหมอซันเข้าวัดตั้งแต่เด็กอาม่าพาไปแล้ว จูงนะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะอาม่าเพื่อนเยอะ จูงเข้าวัดแล้วสวดมนต์แล้วสวดทั้งวันทั้งคืน ครับผมเพราะฉะนั้นเข้าวัดอีกแล้วตอนทุกเช้าเลยครับผมเพราะฉะนั้นคนไทยเราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราถวายกันประจำเราจะรู้ว่าทำไมต้องถวายพระปางสะดุ้งมาร ปางปราบมารครับหรือบางคนก็ถวายปางสมาธิแล้วแต่ครับ หมอซันก็จะแนะนำปางสะดุ้งมารพวกท่านถือดาบตั้งขึ้นนะถือดาบตั้งขึ้นนะพร้อมที่จะไฟ ปางสะดุ้งมารก็นะผมก็เหมือนกับปะทะ เพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการปฏิบัติการริเริ่มต้นงานเนี่ยมันสำคัญมาก ฤกษ์งามยามดีบางคนไม่เชื่อเรื่องฤกษ์ยามครับแต่ว่าสำหรับหมอดูโคตรเชื่อ ฤกษ์งามฤกษ์ยามงามดีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคบอกว่าไงต้องฤกษ์งามยามดีสำคัญมากพูดกับหลวงปู่ฤาษีดำครับผมลองไปฟังในคลิปก็ได้ฤกษ์งามยามดีสำคัญมากแล้วหมอดูก็เป็นศิษย์หลวงปู่นี่แหละ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างเนี่ยต้องทำด้วยฤกษ์งามยามดีดูฤกษ์ก่อน เฮ้ยฤกษ์ดีแล้วเว้ย รวยได้ ลงทุน ครับผมถ้าฤกษ์ไม่ดีไปฝืนลงทุนติดหนี้เป็น10 ล้าน100 ล้านเยอะแยะออกข่าวเยอะแยะมากมายนะคนติดหนี้เยอะแยะนะผมขึ้นมาให้ท่านเห็นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ฤกษ์ดีของเขาไงนะผมมันไม่ใช่อาชีพตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับในโชคชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยท่านต้องค่อยๆประดิษฐ์ประดอยและดูฤกษ์งามยามดีดูดวงชะตาตัวเองว่าเราตกตำแหน่งอะไร สำคัญมากหมอซันจะดูดวงให้ตัวเองก่อน ตกตำแหน่งอะไรว่าเราเนี่ย โอ้หมอซันจะดูเฮ้ยตกตำแหน่งเจดีว่ะ ตกตำแหน่งเจดีลุยครับลุย เต็มที่ถ้าตกตำแหน่งคอขาดหมอซันจะระวัง นี่คือการดูดวงเราต้องเอาไปปรับใช้ เอาโชคชะตาดวงนี้เดือนนี้เป็นยังไงตกตำแหน่งอะไรเอาเรารู้ไว้ก่อนล่วงหน้าตกตำแหน่งอะไรเอาถ้าตกตำแหน่งไม่ดีไปถวายพระปางสนุกมาเลยปางแก้กรรมเลยให้ตกตำแหน่งคอขาดบาดตายใช่ไหมเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเราไปปล่อยปลาหน้าเขียงเลยนะปล่อยปลาไงเขากำลังจะสับ หยุดหยุดเอาตัวนี้แหละพี่เอาตัวนี้เลย แล้วผมยังแม่ค้าหันมา อ้าว หมอซัน เอาตัวนี้นะใส่เก็บ ตัวนี้แหละ ขอซื้อเขาแพงๆแล้วซื้อ100 200เลยผมให้200ครับผมเพราะฉะนั้นนะผมเราปล่อยนะหนึ่งชีวิตหนึ่งตัวสำคัญมากขึ้นอยู่กับท่าน ตกตำแหน่งอะไรล่ะ นะผมเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวนะหมอดูก็เหมือนกับเป็นหมอยานะผมเหมือนหมอ ก็จ่ายยาพาราใช่ไหมเอาปวดหัวไปกินยาพาราเป็นไข้เอาไปกินยาเป็นไข้หมอดูก็เหมือนกัน ตกตำแหน่งกรรมเหรอ ปางสะดุ้งมาร โดนคุณไสยเหรอเอาปางนาคปก ครับผมโชคไม่ดีเหรอเอาปางประธานพร โอ้แต่ละปางไม่เหมือนกันถ้าเจอปัญหา เอาเทพเทวดาพระอังคารไป ถือขวานไปปราบศัตรู ครับผมสำคัญนะ <laughs> สำคัญนะพระที่ท่านใส่ขึ้นคอท่านตกตำแหน่งอะไรล่ะ ท่านตกตำแหน่งอะไรล่ะ ครับผมแต่ว่าถ้าโดยรวมหมอซันก็บอกพระปางสะดุ้งมาร ปราบได้ครบเลย ครับผมเพราะฉะนั้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังทางใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอยู่ให้เป็นครับ โลกนี้มันโหดร้ายนะท่านก็ต้องใช้ดวงชะตาท่านให้เป็นครับเรื่องวิทยาศาสตร์ท่านก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับอยู่ให้รอบด้านเขาเรียกว่าต้องเก่งทั้งบุญทั้งบู สอบให้ติดจองหวนจบปริญญาด็อกเตอร์ไปเลยนะผมดวงชะตาของท่านต้องแบบนี้คือยอดคนเหนือคนนี่คือดวงชะตาของชาวราศีตุลผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิดผมอยู่ให้เป็นนะผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งที่ตกตำแหน่ง The World เทพเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสมบัติโลกมนุษย์ส่งมอบมาสู่ตัวท่านแล้ว นะครับสมบัติโลกมนุษย์เทวดาเอามาให้นะไม่ใช่อยู่ดีๆฉันทำมาหากินเอง มันก็จริงนะมันทำมาหากินเองอ่ะแต่มันตกตำแหน่งดวงชะตาครับท่านลองไปถามพระก็ได้พระบอกไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้โยม ว่ามันไม่มีเรื่องบังเอิญมันแต่ท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะ แต่ว่าเราไม่รู้นะว่าเราไม่รู้แต่ว่าถ้าเราเชื่อเรื่องดวงมันจะเป็นคำตอบคำเนี้ยไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้โยม นะผมครับผมหลวงพ่อครับ <laughs> นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยนะผมถูกใจคลิปนี้นะผมกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันให้ทิปค่าครูทางช่องได้นะผมอยากดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่4289 1คำถามหมอซันก็เปิดไพ่ อัศวินขี่ม้าถือเหรียญตกตำแหน่งตัวท่านนะครับผมแล้วก็จะมีไพ่บริวารแต่ไม่หมดอ่ะ หนึ่งคำถามหมอซันก็จะอธิบายให้ท่านฟังว่าหนึ่งคำถามทำไมมันถึงเกิดแบบนี้200 บาท นะไม่ใช่หนึ่งใบ บางคนบอกอาจารย์แพง ไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้เปิดหนึ่งใบ อาจารย์เปิดเป็นสูตร เปิดเป็นสูตรนะครับหนึ่งคำถาม200ไม่แพง ผมหนึ่งคำถามส่งคลิปให้นะแต่ว่าถ้า5คำถามอ่ะ5คำถามอ่ะนะผม800โปรโมชั่น นะครับผมถ้าไม่มีคำถามนะวันเดือนปีเกิดแจ้งมานะครับผม4 นาที400 บาทนะยาวนะ4 นาทีเพราะว่าหมอซันพูดเร็วมากนะดวงชะตาตกตำแหน่ง โอ้ยแต่ไม่หมดนะโอ้มันไม่ใช่มาพูดยาวๆเนิบๆวันดวงชะตาของคุณตกตำแหน่งโอ้โหนะมันคุยเป็นชั่วโมง อันนี้หมอซันดูเร็วๆตกตำแหน่งอะไรท่านก็ฟังเร็วๆตามหมอซันแล้วกันจบโอเคเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วจบ400 บาทจบเอากันง่ายๆแบบนี้แล้วผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมท่านแจ่มชื่นนะครับสวัสดีครับ